ค่ะก็สวัสดี สำหรับคุณครูแล้วก็นักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เอ่อในช่วงนี้ก็ ก็เดือนกุมภาพันธ์นะเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นเดือนที่เรา ใฝ่ฝันไหม ไม่ค่อยใฝ่ฝันเท่าไหร่นะเอ่อก็เป็นเดือนที่เป็นเดือนสิริมงคลอีกเดือนหนึ่งที่ในช่วงนี้ก็จะมีเทศกาลหรืองานประเพณี ที่สำคัญสำคัญนะคะที่สำคัญสำคัญเกิดขึ้นอย่างสำคัญสำคัญที่คุณครูว่าก็คือวันวันอะไรบ้างที่ผ่านมา กุมภาพันธ์มีเดือนมีวันสำคัญอะไรคะ วันแรกๆเลยต้นต้นเดือนวันอะไรที่มีดอกป๊อปปี้สีแดง วันทหารผ่านศึกตกลงเราได้ซื้อดอกป๊อปปี้กันไหม ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่มีหน่วยงานมาขายนะคะอ๋อก็เลยไม่ซื้อ เออทีหลังต้องต้องซื้อผ่าน เออทางนี้แหละ ผ่านทางไกลไปเลยดีไหม เพื่อนๆเราที่อยู่ไปปลายทางก็จะได้ซื้อด้วยก็มีเรื่องของวันทหารผ่านศึกที่ผ่านมา แล้วก็จะมีมีวันอะไรอีก ส่วนประเพณีเกี่ยวกับช่วงนี้เนี่ยหรือเทศกาลงานต่างๆก็จะเป็นเรื่องของความสวยงามในเรื่องของดอกไม้นะช่วงนี้ดอกไม้เบ่งบาน หลังจากอากาศเริ่มเริ่มคลายหนาวแล้วดอกไม้ก็เบ่งบานเต็มที่นะก็จะมีงานเทศกาลดอกไม้ หรือสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่ ก็ก็มีกิจกรรมรวมไปถึง มีอะไรอีกนะที่จะถึงเนี้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสองวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ เอ่อสิบสามสิบสี่วัน วันแห่งความรักวันแห่งความรัก ใช่ไหมคะวันแห่งความรักก็ก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งดงามแต่ว่าเราก็แสดงออกแค่แค่พอสมควรให้เหมาะสม ให้เหมาะสม นะอย่างวัยของเราเนี่ยเรายังเป็นเด็กอยู่ความรักที่เราควรจะมอบให้ก็น่าจะเป็นความรักระหว่างเพื่อนกับเพื่อนถูกไหมคะ เพื่อนกับเพื่อน ที่รักมากๆรักรักสุดหัวใจก็คือใคร พ่อแม่พ่อแม่ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะมอบความรักให้ได้ ทีนี้การมอบความรัก มันมีหลายวิธีมันมีหลายวิธี ใช่ไหมเอ่ย นะวิธีการแสดงออกด้วยวาจาก็ได้ ด้วยด้วยใจ ด้วยใจนี่ทำไง นั่งจ้องตากันอยู่อย่างนี้นะ อ้าวก็น่าอะไรนะดวงตาเป็นเป็นหน้าต่างของหัวใจใช้กับพ่อแม่ได้ไหม เออถ้าไปนั่งจ้องคุณพ่อคุณแม่อยู่วันนี้รักนะรักนะเดี๋ยวก็จะตอบมาว่ารักนะเด็กโง่อะไรอย่างเงี้ยเออจะถึงกันไหม คงจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ก็ก็ผ่านทางทางกายการแสดงออกด้วยกิริยาท่าทางหรือถ้าแอบรักแอบรักก็เขียนเป็นอะไรได้ เขียนเป็นเป็นการ์ดได้ถูกไหมเอาไปซุกไว้ที่ไหน ใต้หม้อข้าว อ่าพ่อแม่ไงคะใต้หม้อข้าวได้ไหม เออเอาที่ท่านหาได้ง่ายๆนะแต่พ่อแม่นี่ต้องแอบรักไหม ไม่ต้องไม่ต้องแสดงได้ง่ายๆถูกไหมทำได้ไหม ทำได้ทีนี้นอกจากเอ่อจะแสดงด้วยกิริยาท่าทางโอบกอดอะไรแบบนี้แล้วกับพ่อแม่เนี่ย มันมีวิธีการอื่นอีกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ตั้งใจเรียนเด็กๆของคุณครูรู้มากจังเลยว่าอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายในวัยเด็กมันต้องทำไม ตั้งใจเรียนตั้งใจจริงไหม จริงหรือยัง จริงไหม ลองถามตัวเองทุกวันนี้ตั้งใจเรียนหรือยัง อืม ตั้งใจหรือยัง ไหนใครตั้งใจเรียนยกมือ ยกไปเถอะ อ่าเนี่ยเขาตั้งใจเรียนจริง กิตชัยกิตชัยเอามือลงดีกว่าไหมคะ กิตชัยเอามือลงอย่าเสแสร้งนะลูกอย่าเสแสร้งเอาใครแบบมาแบบ มาแบบไหนแบบไหนดี พ่อแม่ผลักมา เออจับขึ้นรถแล้วก็มาตุบลงนั่งเรียน แล้วก็มาก็เออระเหยลอยชายไปเดิน แคทวอล์กอยู่แถวแถวหน้าห้องน้ำมันเดินโชว์ยังไงก็ไม่รู้อยู่นะแถวแถวหน้าห้องน้ำใครไม่ค่อยสนใจเรียนเรียนไปวันๆมีไหม มีเต็มโรงเรียน มีเต็มห้องนี้เลยที่พูดเนี่ยมีตั้งใจเรียนไม่กี่คนนักเรียนลองตั้งใจสิทำได้ไหมทำได้ เริ่มนะถ้าป หกแล้วคิดไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะไปคิดคิดตอนไหนนะคะสำหรับเด็กๆที่อยู่ปลายทางก็เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักเนี่ยขอเป็นรักระหว่างเพื่อน ขอเป็นรักระหว่างลูกกับพ่อแม่กับพี่น้องที่รักกันแบบสุดซึ้งสุดหัวใจ แบบรักวินาทีสุดท้ายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกกุหลาบเนี่ย ไหวไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรแสดงออกอย่างเหมาะสม การที่วัยรุ่นรอคอยวันแห่งความรักแล้วก็มอบกายถวายชีวิตมันก็คงไม่ใช่ นะไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องของคนไทย ที่เป็นผู้หญิงแล้วต้อง เออต้องไว้คุณค่าหน่อย นะอย่าไปให้เขาหมดนะอย่าไปให้เขาหมดอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เก็บไว้ของเราดีๆเก็บไว้นะคะ อืมเอาไว้ต่อรองราคาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วค่อยว่ากันเอาละตรงนี้ก็ให้ให้ได้ให้ข้อคิดไว้ก่อนสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเพราะว่าผู้ชายก็น่าเป็นห่วงเนาะ น่าเป็นห่วงผู้ชายเดี๋ยวนี้ใครมีลูกชายก็จะเป็นห่วงลูกชายมาก นะคะเพราะว่าผู้ชายหายาก <laughs> เป็นของหายาก ถูกไหม ผู้ชายเป็นของหายากเพราะตัวที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย เออผู้ชายแท้ๆสักเท่าไหร่ถูกไหม เดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่องสิทธิเสรีภาพมันเบิกบานเต็มที่ นะพวกข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากออกเนื้อออกตัวธนาพงศ์ออกตัวขนาดนั้นเลยเหรอ ที่ครูพูดเนี่ยครูไม่ได้ห่วงธนาพงศ์ ครูห่วงลูกชายต่างหาก ลูกชายครู ลูกชายครูเป็นห่วงลูกชายดีใจมากเลยลูกชายอยู่มสาม มีแฟนมีแฟนเริ่มมีแฟน เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง เอานอกเรื่องและนอกเรื่องเปลี่ยนใหม่ เปล่าครูแค่หวั่นใจว่าเอ๊ะทำไมมหนึ่งมสองไม่มีแฟนสักทีนึงมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมธนาพงศ์ คุณครูก็หวั่นใจเออ วันหนึ่งก็มีสาวๆโทรมาก็แอบฟังโอ้จ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋าเออ <laughs> คนรู้ใจ ผู้หญิงผู้หญิงเอาละพอแค่นี้ค่ะวันนี้คุณครูมีมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งที่สำคัญมากๆสุดๆ เอออยู่ในใจนักเรียนทุกคนแหละพระองค์นี้
พระที่นั่งสมมุติเทวราชอุปบัติในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง ซึ่งตั้งณสถานที่เดิมที่เสด็จพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมราชวงศ์จักรีนี้ นับเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ทาสชาวสยามได้มีชีวิตใหม่หลุดพ้นจากความเป็นทาสสู่ความเป็นไทย ด้วยณที่นี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแถลงพระราชดำริเลิกทาสต่อสภาที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ในเวลาค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย ให้ทาสที่เกิดในปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อันเป็นปีที่พระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ และปีต่อๆมาถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ให้พ้นจากความเป็นทาส ทรงกระทำอย่างหาญกล้า เพราะพระราชดำริการเลิกทาสย่อมไปขัดผลประโยชน์ของเจ้านาย ขุนนาง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งต่างมีทาสเป็นสินทรัพย์ และเป็นแรงงานอยู่เป็นจำนวนมาก ที่สำคัญทรงตระหนักดีว่า การพัฒนาประเทศย่อมดำเนินไปได้ยาก หากประชาชนยังคงสภาพเป็นทาส อีกทั้งยังเป็นการเปิดช่องให้มหาอำนาจตะวันตก ซึ่งถือเรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องใหญ่ ใช้เป็นข้ออ้างในการรุกรานสยาม โปรดให้เลิกทาสอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อลดผลกระทบทั้งนายทาสขาดแรงงาน และตัวทาสที่ยังพึ่งตนเองไม่ได้ ตลอดรัชสมัย ทรงตราพระราชบัญญัติเลิกทาสต่อเนื่องหลายฉบับ เพื่อค่อยๆลดจำนวนทาสลง ทรงดำเนินพระราชกุศโลบายอย่างชาญฉลาด ดังเช่นในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ อันเป็นปีที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา ยี่สิบสี่ พรรษา ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยการทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์บริจาคไว้วันละหนึ่งบาท รวม